ท่านผู้ชมลืมแจ้งไป เรื่องของเอาสั้นๆ ไอตอนนั้นที่การเงินเอาไปดึงนักท่องเที่ยวต่างชาติอะประเด็นเรื่องกระตุ้นการท่องเที่ยวอะ ทำให้โครงการเที่ยวไทยคนละครึ่งถูกลดวงเงินเจำได้ไหม
ค่ะค่ะ
เขาจะไปดึงนักเที่ยวต่างชาติ แพ็กเกจนั้นออกมาแล้ว แจกตั๋วเครื่องบินในประเทศ 400,000 ที่นั่งฟรี
อืม
แจกตั๋วเครื่องบินในประเทศ 400,000 ที่นั่งฟรี ให้กับนักเที่ยวท่องเที่ยวต่างชาติ ที่ซื้อบัตรโดยสารเครื่องบินราคาปกติเข้ามาในประเทศไทย 6 สายการบินร่วมมือกับการท่องเที่ยว นักท่องเที่ยวต่างชาติที่ซื้อบัตรโดยสารเครื่องบินราคาปกติเข้ามาไทย จะได้รับบัตรโดยสารเครื่องบินฟรีไปกลับ เส้นทางในประเทศพร้อมน้ำหนักกระเป๋า 20 กิโล
แล้วก็ให้เลือกใช้บัตรโดยสารได้1เที่ยวค่ะ
กลุ่มเป้าหมายคือนักท่องเที่ยวต่างชาติ
ไม่น้อยกว่า 200,000 คนที่เดินทางเข้าไทย
ทั้งนี้เตรียมเสนอครม.ใช้งบประมาณ700 ล้าน เอามาจ่ายค่าโดยสารแทนนักท่องเที่ยว เฉลี่ยเที่ยวละ
1,750 บาท
ไปกลับก็ 3,500 200,000 คนก็คือ 400,000 ที่นั่ง
400,000ที่นั่ง
วัตถุประสงค์ก็คือ เชื่อว่าดึงเขาเข้ามาในประเทศไง
ค่ะ
แล้วเขามีการจับจ่ายใช้สอยที่มากกว่าคนไทยเที่ยวใช่ไหมน้อง นี่คือแจกตั๋วเครื่องบินสายการบินในประเทศ1เที่ยวไปกลับใช่ไหม
ค่ะ
สำหรับนักท่องเที่ยวต่างชาติที่ ซื้อบัตรโดยสารระหว่างประเทศบินเข้ามาในประเทศไทยในราคาปกติ
อืม
ได้รับสิทธิ์นี้
ค่ะ
น้องเห็นด้วยไหม
ก็
ก็เชื่อว่าต่างชาติจะ
เขาจะได้ไปที่อื่นด้วยแล้วก็ไปจับจ่ายใช้สอยที่นู่นด้วยที่เราให้ตั๋วเขา
คนไทยก็เที่ยวได้นะ มีความเสียดายนิดหน่อย ฮะ แจ้งให้ทราบ